สุดปลื้ม นักวิ่งอาวุโสวัยเก๋า จังหวัดตรัง คว้าเหรียญทอง กีฬาอาวุโสแห่งชาติ ชอนตะวันเกม ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ 28 เมษายน 2566 เมื่อเวลาประมาณ 20 นาฬิกา ที่ท่าอากาศยานตรัง นายประพล ณ พัทลุง อายุ 70 ปี นักวิ่งกรีฑาอาวุโสจังหวัดตรัง เดินทางกลับจังหวัดตรัง หลังเดินทางไปแข่งขันวิ่ง 100 เมตร รุ่นอายุ 70-74 ปี
ในระดับดีนะครับ
ในการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่
14.13 วินาที 100 เมตรอายุ 70 ปีครับ
5 ชอนตะวันเกม ที่จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา
ร่างกาย ร้อยตำรวจเอกสถิต
ซึ่งสามารถคว้าเหรียญทองมาครอง
แล้วก็
ด้วยเวลา
อาจารย์ปิญญวัฒน์นะครับ
14.13 วินาที
จาก 12ทีม
โดยนายประพลได้เดินทางกลับจังหวัดตรัง
ก็ได้อันดับ 4 ของประเทศไทยครับ
พร้อมกับเพื่อนนักกีฬาอาวุโส 8 คน
ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครับในกีฬาหลาย ๆ ชนิด
และโค้ช
แต่เรายังขาดคนที่จะสนับสนุนพวกเรานั้นไปด้วยใจรัก
ซึ่งมีญาติและเพื่อนมารอต้อนรับพร้อมมอบดอกกุหลาบเพื่อแสดงความยินดี
รักกีฬารักสุขภาพ
คุณลุงประพลบอกว่าตนรู้สึกยินดีที่ได้เป็นตัวแทนจังหวัดตรัง
เสียสละนะครับ เพื่ อจังหวัดตรังครับ
ได้ทำเพื่อสังคมและเพื่อจังหวัดตรัง ซึ่งเวลาที่ตนทำได้อยู่ในเกณฑ์ดี ตนได้ฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือน ก่อนเข้าร่วมแข่งขัน เพราะการแข่งขันกีฬาระดับชาติ ต้องไปเจอผู้ร่วมแข่งขันที่เก่งจาก 5 ภาค บางคนก็เป็นอดีตนักกีฬา ซึ่งในการแข่งขันระยะ 100 เมตรในรุ่นอายุ 70-74 ปี มีนักกีฬาร่วมแข่งขันจำนวน 12 คน ตนอยากบอกกับชาวตรังว่า ตอนนี้เราได้นำความสำเร็จมาสู่จังหวัดตรัง และเป็นแบบอย่างที่ดีรักษาสุขภาพและศักยภาพของตัวเอง อยากเชิญชวนพี่น้องชาวตรังทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุ ให้มาออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายนอกจากได้สุขภาพที่ดีแล้ว เรายังได้มิตรภาพ รวมทั้งได้ท่องเที่ยวไปอย่างที่ต่างๆ
ดีใจมากๆที่ได้ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อสังคมและที่ทำกันก็คือทำเพื่อจังหวัดตรังครับ
สถิติเป็นยังไงบ้างคะ
สถิติ ก็อยู่ในระดับดีนะครับ 14.13 วินาที 100 เมตร อายุ 70 ปีครับ
แต่ตอนนี้ร่างกายดูแข็งแรงมี
ร่างกาย
การเตรียมความพร้อมยังไงบ้างลูก
ก็มีการฝึกซ้อมตลอดระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับเพราะว่าไปการแข่งขันในระดับชาตินั้นเราต้องไปเจอกับพวกอดีตทีมชาติ ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลย <laughs> มาจาก5 ภาค
ไปทั้งหมดกี่คนนะคะ
ก็ ไปทั้งหมด10 10 11 12 คน พร้อม
ตอนนี้อยากฝากบอกอะไรแก่ครอบครัวแล้วก็ชาวตรังบ้างคะว่าเรา
ก็ อยากบอกชาวตรังว่าตอนนี้ เราได้นำความสำเร็จมาสู่จังหวัดตรังและเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะรักษาคุณภาพศักยภาพของตัวเอง แล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวตรังนะครับ ในทุกรุ่นอายุ ได้มาออกกำลังกาย การออกกำลังกายนอกจากเราได้สุขภาพแล้วนะครับเรายังได้มิตรภาพ แล้วก็ได้ท่องเที่ยวในช่วง ที่เหลืออายุอีกไม่มากนักนะครับได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมและเยาวชนครับ
เหรียญนักกีฬาเราได้ทั้งหมดกี่เหรียญ
เราไปกันทั้งหมดนักกีฬามีทั้งหมด8คนนะครับ8คนได้ผู้พันพันเอกอาวุธสอนมณี ได้ เหรียญทอง800 เมตรแล้วก็เหรียญเงิน400 เมตร แล้วก็ รัชนีกวีเมธีครับ ได้1เหรียญ100 เมตรไม่ใช่800 เมตรเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็ เกษณีแคนยุกนะครับ ได้เหรียญทอง เหรียญทองแดง200 เมตรแล้วก็เหรียญทองแดง800 400 เมตร ที่เหลือก็ทีมวิ่งผลัด4x4 รุ่นอายุ65 ปีซึ่งผมอายุ70 ปีลดอายุลงไปช่วย ในทั้งหมด12 ทีมเราได้อันดับ4ของประเทศไทย แล้วก็ วิ่งผลัด4x100 เมตร ผมก็ลดอายุไปช่วยนะครับมีทั้งหมด4คน ก็มีนักกีฬาก็มีสุพรนะครับก็มีบุญโยกแล้วก็มี ร้อยเอกสถิต แล้วก็ อาจารย์ปิญญวัฒน์นะครับก็เราก็สามารถ จาก12ทีมก็ได้อันดับ4ของประเทศไทยครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเราไปน้อยแต่ว่าคุณภาพครับแต่ที่สำคัญก็คือ เรามีโค้ชของเรานะครับก็คือน้องอัฐกร ชัยพลนะพลจะครับแล้วก็ มีผู้ช่วยตวีโชครองจันทร์ซึ่งเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขของอำเภอ รัศดานะครับได้ช่วยเกี่ยวกับ น้ำดื่มตลอดช่วงเวลาในการฝึกซ้อม ระยะเวลา3 เดือนแล้วก็มีน้องสายัน ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชคนนี้เป็นกำลังสำคัญในการติดต่อประสานงานนะครับ แล้วก็มี ก็หมดแล้วนะครับและนอกจากนั้นเราได้รับความเอื้อเฟื้อได้รับการสนับสนุนพวกเราไปในครั้งนี้ครับในการเดินทาง ใช้ประมาณ หลายหมื่นครับเพราะว่าเราคนอายุสูงอายุออกไปเครื่อง นอนพักโรงแรมนะครับ และได้รับการอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจากท่านนายกอบจ.จังหวัดตรังนะครับบุญเล่งโลสถาพลพิพิธ ได้ช่วยเหลือนะครับ ตัดชุด ใน เสื้อวิ่งกับเสื้อลำลองนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ก็คิดว่า ต่อไปในอนาคตนะครับ นักการเมืองในจังหวัดตรังนะครับน่าจะหันมาสนับสนุนกีฬาผู้สูงอายุ ซึ่งขณะนี้ประเทศไทยเรานั้นผู้สูงอายุกำลังจะล้นประเทศแล้วนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตจังหวัดตรังของเราขณะนี้เหรียญรวมทั้งหมดเราอยู่อันดับที่4ของประเทศไทยซึ่งนับว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ครับในกีฬาหลายๆชนิด แต่เรายังขาดคนที่จะสนับสนุนพวกเรานั้นไปด้วยใจรัก รักกีฬารักสุขภาพเสียสละนะครับ เพื่อจังหวัดตรังครับ ครับผมครับ
ตรังสตอรี่ รายงาน